มากันอีกแล้วนะคะ รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน รถ พี พี วี อีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหา Honda CRV เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว E คันนี้เป็นรถ โฟร์ wheel drive ด้วยตอบโจทย์การใช้งานคุณลูกค้าแน่นอน ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลยาอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิม เอส พี Center Car ขงเบ้งสาขา สอง ของเรา ตั้งอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกนะคะ ทักหรือว่าติดต่อเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อของเราได้เลย วันนี้เราอยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Honda CRV เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว E คันนี้เป็น โฟร์ wheel drive ตอบโจทย์การใช้งานของคุณลูกค้าแน่นอน เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ราคาเบาๆ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ใครที่อยากได้มาชมคลิปนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีแดงสวยๆ แบบนี้นะคะ ลูกค้าได้รถสีแดงสวยๆ เลยนะคะ หายากนะ คนใช้น้อยนะคะ รับรองว่าเป็นที่ต้องตาของคนหลายๆ คนแน่นอน ลูกค้าได้ไฟหน้าสวยๆ แบบนี้นะคะ เป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมมีมาให้ มาพร้อมกับโลโก้ Honda ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ทะเบียนรถสวยๆ เราให้กับคุณลูกค้าไปด้วยเลยนะคะ เพราะทะเบียนทุกคันจะเป็นทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคะ ลูกค้าก็ใช้กันยาวๆ คันนี้ลูกค้าขาได้ในส่วนของตัวยาง Bridgestone ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ สวยๆ เลยใช้กันยาวๆ ขับนิ่มเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เห็นเด่นชัดแน่นอน คันนี้มามีในส่วนของตัว กันสาดมาให้แล้ว กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะ ดูภายในกันนะ ในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารนะคะ พวงมาลัย เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ควบคุม control ต่างๆ จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะ และข้างคนขับก็เป็นปรับ manual นั่นเอง คันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Airbag นะคะ ที่จัดกันมาแบบหนักๆ ขับขี่ทางไกลนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยปลอดภัยแน่นอน โฟร์ wheel drive นะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำหน้าจอคันนี้จัดหน้าจอมาให้แล้วนะคะ มี Navigator สวยๆนะคะ Air Auto เกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของตัวเกียร์ก็เอกลักษณ์ของตัว ซี อาร์ วี อยู่แล้วนะคะ เป็นเกียร์ที่คอนโซลกลางแบบนี้เลย ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ห้องโดยสารสวยๆแบบนี้นะคะ แอร์แยกที่คอนโซลกลางสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้ว พับเบาะนะ ขนของได้แบบเดินทางไกลสะดวกมาก เดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ คันนี้นะด้านหลังมาพร้อมกับโลโก้ตัว ซี อาร์ วี แบบนี้นะคะ มาพร้อมโลโก้ ซี อาร์ วี และโลโก้ โฟร์ Wheel Drive แบบนี้เลย คันนี้รองรับในส่วนของ อี แปดห้า นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ขับกันเพลินๆนะคะ เบาะพับได้นะ เบาะพับได้แล้วก็เบาะว่างเลยนะคะ หลังจากที่พับแล้วจะบอกว่าหลายๆท่านถ้าชอบเดินทางสายแคมปิ้งนะคะ สายขนของก็คันนี้นะ ขนกระเป๋าเดินทางได้เป็น สิบ ใบนะคะสำหรับ Honda ซี อาร์ วี เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว E คันนี้ รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ฝาท้ายยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ ตัวนี้นะคะ ฝาท้ายยังไม่เป็นไฟฟ้านะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ ที่อยากได้คันนี้ย้ำกันอีกครั้งนะคะ Honda ซี อาร์ วี เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว E ปี สองพันสิบสี่ ตัวรถเป็นสีแดงนะคะ ตัวรถเป็นสีแดงนะ สีแดงของ Honda ก็จะเป็นแดงที่แบบเข้มๆหน่อยนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญรถของเราจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครที่ตามหาอยู่ก็ เอส พี Center Car สาขา สอง เสรีไทย หกสิบสี่ เข้ามาสุดซอย มาเจอกันได้เลยนะคะ